รถติดแก๊สในปัจจุบัน ยังน่าใช้อยู่ไหม มีรถอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าสู้ค่าน้ำมันไม่ไหว
อืม
เวลาจะเติมน้ำมันหรือเติมแก๊สแต่ละครั้ง feeling ต่างกัน เติมน้ำมันเนี่ยเราควักแบงค์พันเนาะบางทีใบเดียวไม่พอใช่ไหมครับแต่เติมแก๊สเนี่ยแบงค์ร้อย
อืม ใช่ ใช่ เหลือ
หลักร้อยครับเติมเต็มถังที่หลักร้อย
เหลือ
รถแต่ละรุ่น การติดแก๊สทนไม่ทนบำรุงรักษายากหรือง่ายไม่เหมือนกันแต่ท่านจะสู้ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงไหวไหม
อ่าก็ทีนี้
ถ้าสู้ไม่ไหวอยากจะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงการติดแก๊สเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
น่าสนใจ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
Fortuner เบนซินเนี่ยถ้าเติมน้ำมันอะนะตกโลละประมาณ5 บาทผมมาใช้แก๊สได้2 บาท
สวัสดีครับกลับมาพบกับเรา3คนอีกครั้งนะครับหัวข้อในวันนี้จะเป็นพอดแคสต์คุยกันเรื่อง รถติดแก๊สยังน่าใช้อยู่ไหม
อืม เป็นประเด็นที่หลายๆคนถามเข้ามา
ครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพบกับพี่บอยธนกิจหรือบอยบางนานะครับต่อมาด้วยพี่ไอซ์ครับ Ac autogas นะครับแล้วก็ผมครับช่างเจครับ Auto D Service เหมือนเดิมนะครับในเรื่องของ topic ที่เราจะคุยกันวันนี้พี่บอยพี่ไอซ์ รถติดแก๊สในปัจจุบัน ยังน่าใช้อยู่ไหม
อืม ถ้าในมุมผมก่อนเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ขับรถที่ติดแก๊สมา แต่20 ปีแล้ว
โอเคก็
ตั้งแต่แก๊สลิตรละ8 บาทเนอะ
ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณนี้
น้ำมันตอนนั้น 20 บาท เราตอนนั้นที่เราใช้เนี่ยเพราะว่าเราใช้รถเยอะ
อืม
เดือนหนึ่งผมวิ่งประมาณสัก3-4 พันกิโล ค่าน้ำมันเดือนหนึ่งตอนนั้น10,000 กว่าบาท
โอเค
พอเราใช้เราก็รู้สึกไม่ไหวแล้ว เราก็เลยหาพลังงานทางเลือก
อืม
ที่มันจะประหยัดได้
ก็ LPG ก็ช่วยได้
อ่า ก็หาข้อมูลไปหาข้อมูลมา LPG ช่วยได้เลย เราก็ติดตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงวันนี้
อืม
ผมก็ยังใช้รถที่เป็นแก๊สอยู่
โอเคพี่บอยครับ
ผมสำหรับผมอะ <laughs> สองคันแหละซื้อป้ายแดงนะแล้วก็ติดแก๊สมาติดแก๊สตั้งแต่ป้ายแดงเพราะว่า เราเคยใช้แก๊สมาตั้งแต่แรกเราคิดว่าในเรื่องของความอันตรายที่ในมุมมองบางคนที่คิดนะแต่เราผ่านตรงนั้นไปแล้วเรามองแล้วทะลุหมดแล้วว่ามันไม่ได้อันตรายอย่างที่เขาคิดกัน ผมว่ารถที่ก่อนที่จะเป็นไดเรกอ่ะนั่นแหละได้ทั้งนั้นเลยในการติดตั้งแก๊สรถยนต์ง่าย
อืม
แล้วไม่ค่อยเกิดปัญหาอะไร
อืม
รถรุ่นใหม่ที่เป็นไดเรกตอนนี้ก็ติดตั้งแก๊สได้แล้ว
อืมครับ
นะครับทางบริษัทเอเของเราก็มีชุดติดตั้งแก๊สที่เป็นเหมาะสำหรับไดเรกแล้วก็ชุดเก่านี่ไม่ต้องพูดแล้วมันมาตรฐานอยู่แล้วมันสมบูรณ์มาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องนี้ลูกค้าที่สนใจในการติดตั้งแก๊สรถยนต์แล้วไม่แน่ใจว่ารถรุ่นนี้จะติดได้ไหมโทรมาปรึกษากับกลุ่มของ AC เราได้นะครับ
ครับ พี่ไอครับ ให้คอมเมนต์หน่อย
ก็ถ้าในการเลือกรุ่นรถนะครับ ผมยังไงก็ Toyota Honda อันนี้
อืม
เป็นอะไรนะยาสามัญประจำบ้านเลย
อืม
คือถ้าจะไปหามือสองมาสักคันเนี่ยเอาหาเลย Toyota Honda ทั้งสองยี่ห้อนะครับ
อืม
มีข้อดีข้อเสียกันอยู่นิดหน่อยแต่ก็คือเหมาะกับแก๊ส
อืม คราวนี้ มันต้องแยกอย่างนี้ครับ ผมเข้าใจนะลูกค้าที่เขามีคำถามตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยว่าตอนนี้ รถติดแก๊สยังน่าใช้อยู่ไหม
อืม
กลุ่มลูกค้าที่ถามตรงนี้ ก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งก็คือ
อืม
1มีรถอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าสู้ค่าน้ำมันไม่ไหว
อืม
เพราะว่ายังไม่ได้ติดแก๊ส
มี
จะขายออกก็โอ้โหราคาตกเหลือเกิน
ราคาตก ครับ
รถซื้อมาล้านหนึ่งใช้ไปไม่กี่ปีตอนนี้เหลือ200,000
ครับ
ใช่
ก็บางท่านก็ทำใจขายไม่ได้
ไม่ขายแล้ว
ไม่ขาย
ใช่ไหม บางท่านก็อาจจะตัดใจอ้าวขายทิ้งไปเลยยอมไป อะไรอ่ะซื้อรถใหม่
อืม
ก็เป็นหนี้อีก
ทุกวันนี้มีนะครับผมมีลูกค้านะ
ใช่ไหม
พี่ไปอยู่ไหนมาจนป่านนี้แล้วพี่ยังไม่ได้ติดแก๊สพอสุดท้ายเขาบอกเขาเมื่อก่อนก็กลัวปัญหาอะไรต่างๆพอตอนหลังเริ่มไม่ไหวแล้วรถเก่าแล้วจะขายก็ราคาตก
ครับ ราคาตกใช่ไหม
เอามาติดแก๊สเอามาปรึกษาเราเราก็บอกว่าพี่รถรุ่นพี่เนี่ยหลายๆคนเขาติดกันมาเป็นหลายอาจจะเป็น 10ปี
หลายสิบปีแล้ว
ใช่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 
ก็ได้รุ่นนี้เพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาพี่ไม่ต้องกลัว ชุด AC ของเราเนี่ยมันมาตรฐานอยู่แล้ว ก็อธิบายเขาฟังเขาก็ตัดสินใจติดแก๊สดีกว่าขายในราคาตก
บางท่านอาจจะอยากหาซื้อรถสักคันหนึ่งแต่ว่า
อืม
ไปมองรถมือสองในตลาดเพราะ
อ่า
อืม
ตอนนี้ราคารถมือสองในตลาดราคาไม่สูง
เย้ายวนมาก
ใช่
ถูกมาก
แล้ว พอไปซื้อรถมือสองในตลาดมาก็อยากจะลดค่าเชื้อเพลิงใช่ไหมครับลดค่าใช้จ่ายในการเติมเชื้อเพลิงเนาะ
อืม ใช่ ใช่
ก็จะซื้อรถเนี้ยมาติดแก๊สเพื่อวิ่งใช้งานนู่นนี่นั่นก็จะมีหลายปัจจัยที่ทำให้เป็นคำถามที่ว่ารถติดแก๊สยังน่าใช้อยู่ไหม
อืม อ่ะผมคำนวณให้ดู
อืม
คร่าวๆนะครับสมมุติว่าคุณใช้งาน เดือนหนึ่งเดินทางไปมา จากที่ทำงานกลับบ้านไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ด้วย
อืม
เดือนหนึ่งสักเอาแค่1,500กิโล
1,500 กิโลครับ
ก็คือตกวันละ50กิโลเนาะ
ใช้รถวันละ50กิโลตีกลมๆคร่าวๆ
อันนี้เป็น ไม่เยอะอันนี้คือยังไม่เยอะนะ
ครับ
50กิโลเนี่ยเราเติมใช้สมมุติว่ารถคันนี้กินน้ำมันอยู่สัก10โลลิตร
ครับ
ก็ต้องแปลว่าต้องเติมน้ำมัน150ลิตรต่อเดือน
อ่ะครับ
ก็ตกเป็นเงินประมาณสักตอนนี้น้ำมันลิตรละเท่าไหร่36บาท
ก็ประมาณ5,000 กว่าบาท
ประมาณ ก็5,000นิดๆ5,400 นะครับแต่ถ้าเราใช้แก๊สเนี่ย150ลิตรเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ค่าแก๊สตอนนี้16บาท
บางที่อาจจะ15 บาท
15บาท16 บาทนะครับก็ถ้าได้น้ำด้วยอาจจะ16บาท
แล้วแต่ครับ อ่ะ
ก็รวมค่าแก๊ส150ลิตรเนี่ยจะตกอยู่ประมาณสัก
ครับ
2,400ส่วนต่างต่อเดือนเนี่ยเราเหลืออยู่3,000 ดีไม่ดีผ่อนรถได้เลยนะ
เท่ากับว่าถ้าเกิดใช้รถคันเดิม แล้วติดแก๊สจะช่วยประหยัดไปได้เดือนละ 3,000 บาท
3,000
อย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะ
อย่างน้อยครึ่งหนึ่ง
อย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะ
ตีกลมๆ 50% ได้แน่ๆเนื่องจากอะไร
ใช่ใช่ใช่อย่างน้อยครึ่งหนึ่งแน่นอน
ก็ค่าเชื้อเพลิงมันถูกกว่า
พลังงานมันราคามันต่างกัน
จะ
ถูกต้อง
อย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างรถผมนะ Fortuner เบนซินเนี่ยถ้าเติมน้ำมันอะนะตกโลละประมาณ5 บาทผมมาใช้แก๊สได้2 บาท
เวลาจะเติมน้ำมันหรือเติมแก๊สแต่ละครั้ง feeling ต่างกันเติมน้ำมันเนี่ยเราควักแบงค์พันเนาะบางทีใบเดียวไม่พอใช่ไหมครับแต่เติมแก๊สเนี่ยแบงค์ร้อย
อืม ใช่ ใช่ เหลือเหลือ
หลักร้อยครับเติมเต็มถังทีหลักร้อยเอาผมเติมน้ำมันรถตัวเองเนี่ยครั้งหนึ่งประมาณสัก2,000
อืม
เต็มถัง ตกใจเหมือนกันนะ 2,000สมมุติว่าจะไปซื้อของอะไรชิ้นหนึ่ง2,000เราคิดแล้วคิดอีก
ครับ ใช่
แต่พอเราไปเติมน้ำมันปุ๊บ
ของผมสอง ผม2,400
2,400
โอ้โห
โอ้ยไอ้คันเบนซ์ดีกว่าพี่คันนั้นน่ะล่อไปเกือบ3,000ครับถัง 80 ลิตร
อืม
อ่ะ
แต่พอเติมแก๊สเต็มถังมันเหลือแค่700 กว่าบาทของผมอะ
อ่ะก็ คอมเมนต์ง่ายๆนะครับสำหรับรถติดแก๊สยุคนี้ยังน่าใช้อยู่ไหมเราแยกเป็นประเด็นก่อนประเด็นแรกถ้า คนที่มีรถอยู่แล้ว แล้วรถคันนั้นยังใช้งานอยู่ การติดแก๊สเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
น่าสนใจ
ยังไงก็น่าสนใจ
ครับ อืม
ยกเว้นซะว่าไม่อยากซ่อมบำรุงแล้ว
อืม
นะครับจะมีตัวเลือกไปซื้อรถใหม่แล้ว
อืม
นะครับหรือมีรถหลายคันอยากจะขายออกอันนั้นอีกเรื่องอ่ะอีกช้อยหนึ่งถ้าท่านที่ยังไม่มีรถหรืออยากได้รถเพิ่ม
ครับ อืม
แล้วจะหารถคันนั้นมาใช้งาน
อืมปรึกษา
แน่นอนแหละถ้าเอารถมาใช้งาน ท่านจะสู้ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงไหวไหม
อ่าก็
อืม
ถ้าสู้ไม่ไหวอยากจะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงการติดแก๊สเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
ทีนี้ น่าสนใจ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้อง
รถแต่ละรุ่น การติดแก๊สทนไม่ทนบำรุงรักษายากหรือง่ายไม่เหมือนกันแต่ว่ารถที่ใช้เชื้อเพลิงเบนซิน เกือบจะทุกรุ่น
ใช่
ติดแก๊สได้หมด
แล้วฝากอีกนิดนึงก็คือติดตั้งแก๊สด้วยอุปกรณ์ที่มาตรฐานนะฮะ
ใช่
ครับ ทุกวันนี้สินค้าปลอมลอกเลียนแบบก็เยอะนะครับการจะติดแก๊สสักหนึ่งคันก็ต้องเลือกนิดหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
เลือกทั้งอุปกรณ์อู่นะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็การ ดูแลหลังการขาย
ครับก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบแก๊สหรือการติดตั้งแก๊สเนี่ยมาพบกับพวกเรา3คนได้เรื่อยๆนะครับ